เวลาเปลี่ยนโช้คนะครับ แล้วเราไม่มีเวลาไปตั้งศูนย์นะครับ การที่จะให้ศูนย์ตัวอินโทเอาเคลื่อนน้อยที่สุดเราก็ต้อง รอยเก่านะครับ นี่นะครับ เนี่ยรอยเก่าให้สนิทนะนี่รอยเก่าเหมือนเดิมนะครับ อย่าไปใส่ให้มันเคลื่อนนะครับ อันนี้นี่รอยเก่าเขานะรอยเก่าปิดให้หมดนะครับอันนี้คือรอยเก่า แต่ถ้าอย่างนี้มันก็จะเคลื่อนนะครับ เราควรใส่ ขอมาให้อยู่รอยเก่า ศูนย์มันก็ อาจจะเคลื่อนนะเคลื่อนน้อยบางทีมิลเดียว บางทีก็ลงศูนย์เป๊ะเลยก็มีนะครับเนี่ยเทคนิคครับเทคนิค ถ้าลูกหมากกันจากก็ วัดกึ่งกลางแกนนะครับ แล้วก็วัดถึงเกลียวว่า ความยาวเท่าไหร่นะครับ แต่บางรุ่นคอ แกนกลางไม่เท่ากันนะสำคัญที่วัดแกนกลางแล้วก็วัดไปถึง ความยาวถึงเกลียวนั่นนะครับ ว่ากี่เซนนะครับ มันจะแม่นกว่านะครับ บางคนนับแต่เกลียวนะ แต่คอมันเว้าโค้งแต่ละยี่ห้อไม่เท่ากันนะครับ ถ้าวัดไปบางทีช่างตั้งศูนย์มันก็สบายครับ ปรับไม่กี่มิลก็เสร็จนะครับ แต่ถ้าไม่วัดไปก็โอ้โห เสียเวลาไปลองรถอีกนะครับ